ครับช่วงนี้ก็สิ พามาเบิ่งสวนครับตอนนี้ก็ ฝนตกครับ ตกหลายมื้อแล้วแหละตกติดต่อกันโอ้เป็น อาทิตย์เลยมั้งผมว่า ก็มาให้มานาคู่มือแหละครับ มาเบิ่ง ให้เบิ่งนาเบิ่งงัว เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้เพิ่นครับ พามาเบิ่ง ต้นไม้ต้นตอกที่ปลูกไว้นะครับ นี่ก็เป็นมะฮุ่งครับ มะฮุ่งสองต้นพอได้กินอยู่ มะฮุ่งก็ได้ เพิ่นก็ดกพอสมควรครับ ต่อมานี่ก็เป็นมะกล้วยนี่ กล้วยน้ำว้าเฮานี่ก็ งามอยู่เพิ่นก็ได้ ปลูกไว้พอได้กินครับอัน ถมมาจากไหนานี่แหละ ในนาให้นึงก็เลยแบ่งเป็นสวน ปลูก กล้วยปลูกอย่างครับ ลิ้นจี่ก็มีหังยัง หากก็ปลูกปีแล้วนี่ก็ยังต้นบ่ใหญ่ครับ ต้นน้อยๆนี่ ยังน้อยอยู่ เพิ่นก็เป็นมากเลยได้ ปีนั้นก็ได้กินหลายมากอยู่ ครับนี่ก็ตะไคร้ มาทางนี้ก็ นี่ก็สะอมนี่ผักคะเฮานี่แหละไว้ใส่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้บ้านเฮาเนาะก็ใส่ผักคะก็รู้สึกว่ามันเหม็นแต่ว่ามันก็แซ่บนะ เตยหอมใส่ไปต้มน้ำใส่น้ำร้อนน้ำหยัง ครับช่วงนี้ก็ ฝนตกหลายกับผัก บัวหอมก็ปลูกไว้กินก็โอ้ปลูกยากอยู่ยายแล้วปลูกก็ได้เอาสังกะสีครับ กันไว้กันฝนเพราะว่าย้ำเพิ่นเปื่อย ครับ ต่อมาแปลงนี้ก็ต่อกันนี่แหละก็เป็น ผักขม อันนั้นเฮานี่แหละขมนี่แหละครับก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด ยังน้อยอยู่ นี่ก็เป็นแปลง ผักบุ้ง บุ้งก็ปลูกพร้อมกันนี่แหละก็ นั่นไว้คือกันเพราะว่าเพิ่น ตก หลายก็ อยากเปื่อยอยากหยังก็เลย กันไว้ครับ ทางนี้ก็ เป็น ต้นไม้คือกัน นี่ต้นไม้นี่ มานี่ครับโอ้ดอกไม้ก็มีได้บ่แม่นมีแต่ต้นไม้แล้วนี่ <laughs> นี่หัวดอกไม้ผมได้นี่ มานี่ก็เป็นมะฮุงก็ปลูกไว้ปีนี้ครับเป็นมากไว้อยู่เพิ่นนี่ต้นน้อยๆนี่ครับนี่ มากก็ดกอยู่ ต้นบ่ได้นั่นบ่ท่วมหัวนี่แหละ คือสิได้กินอยู่ดอก ก็ได้ ครับปลูกไว้สวนครัวหลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็ เขาก็ได้มา ในมานาเขาก็ พอได้มา ปลูกไว้กินเท่านี้แหละพอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ เกษตรกรเขาก็ ผสมผสานไปครับเฮ็ดแตนาก็ ปลูกผักปลูกหยังไว้กินน้ำนี่ก็นาครับทุ่งนาครับนี่ก็งามอยู่ เพิ่นก็ได้ งามอยู่ครับกำลังงามแต่ว่าฝนเพิ่นก็ เร่งหลายอยู่ ก็คักอยู่ปีนี้เขาบอกเพราะว่าฝนเพิ่นตกดี ตกดีครับ นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วผมว่าเพิ่นยังบ่เศร้าอยู่นี่ก็ได้ ครับ ช่วงนี้ก็อันนี้ก็ เป็นผักอัน ผักอย่างผักปังมาเพิ่นก็ ผักปังเขาก็ปลูกไว้คือกัน นี่ก็เป็นต้นม่อนครับเอามาปลูกไว้ กล้วยนี่ก็ได้ ส่วนมักสลีบ่ต้องเว้าถึง <laughs> เพราะว่าปลูกไว้ ช่วงนั้นดำนาอยู่บ่ทันได้เฮ็ดหยัง โอ้ยบ่ได้ใส่หดปุ๋ย มันก็เลย ผมว่าบ่ได้ดอกมักสลีก็ บ่ได้กินดอกสิได้กินแต่มักถั่วนี่แหละเพราะว่ามักถั่วนี่ ก็ย่านเพิ่นเปื่อยอยู่นี่มักถั่วนี่ก็ได้ย่านเพิ่นนั่นเพราะว่าน้ำ ฝนตกหลาย ฮะตอนนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อ ถ้าว่าแนวใดก็ผมก็สิมา พามาส้มไม้ให้มันเป็นมากเป็นนั่นก่อนพักนะมัน งามจักหน่อยก่อน เสาฝนตกซะก่อน นี่ฝนตกดุโพด ครับ ก็ขอ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ